suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญจังหวัดสุรินทร์สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายสามารถจับกุมชาวกัมพูชาที่เข้ามาลักลอบตัดไม้พะยูงในฝั่งไทยได้สี่คน ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญจังหวัดสุรินทร์สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ทหารพันรอสองสองสองเจ้าหน้าที่ร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนสองหนึ่งสี่เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรบัวเชษเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอบัวเชษสามารถจับกุมชาวกัมพูชาที่เข้ามาลักลอบตัดไม้พะยูงได้สี่คนหนึ่งนายไลมอนอายุเจ็ดสิบสามปีโอ้เฒ่าละยังมาน้ำมูอยู่เนาะใหญ่เอ้ยสองนายพลเชิดอายุห้าสิบสี่ปีเพิ่นซื้อพ้นเด้อครับเพิ่นบ่ได้เป็นนายพลสามนายบานเฮียนอายุยี่สิบแปดปีสี่นายพื้นปออายุสามสิบเจ็ดปีทั้งหมดอาศัยอยู่บ้านสามัคคีตำบลตะเปียงไพอำเภออัลลองเวงจังหวัดอุดรมีชัย ของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดไม้พะยูงสองท่อนปริมาตร ศูนย์จุดสองศูนย์หนึ่ง ลูกบาศก์เมตรคิดค่าเสียหายของรัฐ ห้าหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทเลื่อยตัดหนึ่งปื้นโคมไฟคาดศีรษะสองอันโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผิดตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เหตุเกิดบริเวณป่าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้บ้านชัมปะโตหมู่สามตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญเจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบัวเชษอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปส่วนของกลางและอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิดเก็บรักษาไว้ยังที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญตามระเบียบข้อกฎหมายการเก็บรักษาของกลาง ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์